อ้าวสวัสดีครับลุงลุงจะเอาอะไรเหรอครับผมไม่มีของให้แลกนะครับ โอ้หลานเอ้ยข้างหลังมันสวยจัง ทำยังไงแล้วหลานเอ้ย อ๋ออยากรู้เหรอครับ งั้นก็ไปดูกันเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีวัยรุ่นอินเดียที่ยังไม่มีเมียด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสร้างสิ่งที่เห็นบนหน้านะฮะลายกระทักจังเลยนะครับ มาครับผมขั้นตอนแรกครับผมให้เราออกจากเกม มาครับแต่ขอตั้งชื่อแบบนี้นะฮะ ไม่เป็นไรครับผมจำได้ผมฉลาด ออกจาก Minecraft ก่อนนะฮะ ตัดมันทิ้งไปเลย แล้วก็เข้าไปนะ ผมทำค้างไว้แป๊บนึงฮะ ตัดทิ้งก่อน แล้วเข้าอันนี้ แล้วก็กดที่รูปนะฮะ เรากดที่อัลบั้มนะฮะ แล้วก็ไปที่ภาพที่คุณอยากได้ฮะ เดี๋ยวผมก็หาภาพก่อน ได้ เอ๊ะไหนนะไหน เอาไหนดีเนี่ย เอานี้ดีไหม อุ้ยโฆษณา ดีไหมอุ้ย ถ้าเปลี่ยนรูปเปลี่ยนไม่เอาครับมันรูปเมื่อกี้มันไม่ใช่ครับ มันไม่ถูกต้องครับ เดี๋ยวเราโดน เละตุ้มเป๊ะซัมเละตุ้มเป๊ะนะฮะ แป๊บนึงนะฮะเราเอารูปไหนดีวะ อยากได้รูปเนี้ยอยากได้รูปเกี่ยวกับวันพีซนะขอ เอานี่ก็ได้ชอบตรงเนี้ย ชอบ ดูโฆษณาเลยครับ ก็ให้คุณดูจนจบนะครับโฆษณานั่งโง่พวกนี้นะฮะ ที่ผมก็ไม่โหลดมาเล่นหรอก ไปครับผมทำอย่างนี้แต่นะให้เรากดตรงนี้กดสามเหลี่ยมโมวิวด้าอย่างเงี้ย เสร็จแล้วผมให้ไปที่นี่ครับผม ให้เรากดตรงนี้ล่าสุดที่เราทำไว้นะฮะ หลังจากนั้นนะผมให้เขาให้เราเลือกนะฮะว่าอยู่ตรงไหน แต่ผมแค่ตกไปครับผมแล้วก็กูซผม
ใบเฟิร์นชอบอาชีพอะไรในดราก้อนราชามากที่สุด
เฟิร์นชอบโซ
หลังจากนั้นผมให้ออกครับผมไม่ต้องไปดูโฆษณานั่งโง่กันแล้วนะฮะ ดูครั้งเดียวพอ ไปผม กดไปที่ Minecraft นะโอ้เจ็บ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  ไปที่ Minecraft นะฮะมาที่เราทำเอาไว้ ก็รอก่อนนะฮะ รอจนกว่ามันจะเข้าเกมเสร็จนะฮะเสียเวลาตรงนี้แหละแล้วกดคำว่า play มันจะไม่ผิดนะ แล้วก็ที่แมปเรานะฮะ รอสักพักนะฮะ รอสักพักไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวมันก็เข้าได้เองครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม เป็นไงฮะ สวยไหมครับ นี่คือรูปนิโคโรบินนะครับ จากการ์ตูนวันพีซ ชอบที่สุดเลยตัวนี้ ชอบตัวนี้มากเลยนะฮะ ถ้าท่านชื่นชอบโปรดกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไลค์ซับให้ผมด้วยนะครับ ให้มันถึง 100 ซับ แล้วผมอาจจะมาแจกของสักอย่างนะครับ ผมสัญญา ผมเป็นคนที่พูดแล้วทำจริง ไปแล้วนะครับ ผมเป็นคนที่พูดจริง ชอบมากๆก็กดไลค์ ใช่มากๆก็กดซับสไครบ์ เอาละครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย